ครับอยากทราบว่าส่งออกไปในรูปแบบไหนครับแบบสำเร็จรูปหรือว่าแบบผงนะครับ
เป็นผงสำเร็จรูปครับ
อ๋อ
ค่ะอยากทราบรูปแบบในการบรรจุสินค้าค่ะว่าบรรจุสินค้าขึ้นเครื่องบินยังไงอะค่ะ
วิธีการบรรจุก็คือเราจะใส่เป็นกระสอบหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า bag
ครับ
นะฮะ bag ละ25กิโล ครับอันนี้ที่เข้าเครื่องทางเครื่องบินเนี่ยก็แล้วแต่ว่า จำนวนที่เราส่งเนี่ยมากหรือน้อย คือเราจะใช้เป็น bag ก็ได้ใช้เป็นพาเลทก็ได้แล้วแต่ว่าทางลูกค้าต้องการแบบไหน มันก็อยู่เกี่ยวกับการขนส่งที่ปลายทางด้วยว่าลูกค้าก็จะสะดวกแบบไหนครับ
ค้าส่งออกนะคะส่วนมากนี่ส่งไปที่ไหนคะเช่นองค์กรหรือบริษัทหรือโรงงานอุตสาหกรรม
ส่งไปที่บริษัทครับไปเวียดนามไป มาเลเซีย
อืม
ครับ
ค่ะอยากทราบว่าใครเป็นคนรับผิดชอบในการส่งออกสินค้าไปนอกประเทศค่ะ
ผมครับตัวแทนส่งออก อ่า
ครับคืออยากให้อธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการส่งออกครับว่าใครเป็นคนติดต่อดำเนินงานด้านเอกสารกับกรมศุลกากรตั้งแต่รับของเข้ามาจนถึงตอนปล่อยของอะครับ
บริษัทผมครับเป็นคนดำเนินการ
แล้วหลังจากกรมศุลกากรตรวจปล่อยสินค้าแล้วครับจะต้องนำสินค้าไปให้ลูกค้าณสถานที่ใดเหรอครับ
คือการที่ส่งออกเนี่ยเราจะนำสินค้าไปส่งที่สุวรรณภูมิ นะฮะไปส่งปั๊บ ทางศุลกากรตรวจแล้วก็เข้าคลังสินค้าขึ้นเลยมันจะไม่ยากเหมือนขาเข้าครับ
ไม่ยุ่งยาก ค่ะอยากทราบว่าระยะเวลาในการส่งสินค้าจากเราไปถึงปลายทางค่ะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
24 ชั่วโมง
แค่24 ชั่วโมงเท่านั้น
ถ้าไปจีน ไปญี่ปุ่นก็24 ชั่วโมงก็ถึงแต่ถ้าอย่างยุโรปเนี่ยก็ใช้ประมาณ3 วันถึง4 วันเพราะอย่างยุโรปเนี่ยเวลาเราส่งออกไปเนี่ยมันจะอาจจะมี ถ่ายเครื่องบินนะคือนะคืออาจจะไปพักที่ฮ่องกงแล้วก็เปลี่ยนลำใหม่ที่จะไปยุโรปต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ เปลี่ยน
อืม
ก็ประมาณ3-4 วันแต่ถ้าจีนกับญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็24 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อืม
ค่ะแล้วก็หากสินค้ามีปัญหาเสียหายระหว่างทางทำให้เกิดความล่าช้าเช่นปัญหาด้านการขนส่งอุบัติเหตุในการขนส่งมีแนวทางในการแก้ไขหรือป้องกันยังไงบ้างคะ
คือ insurance
อืม
ยังไงเราก็ต้องมี insurance
แล้วถ้าสินค้านั้นไม่ได้ซื้อประกันแล้วมีความเสียหายใครจะต้องรับผิดชอบคะ
ก็ลูกค้ารับผิดชอบเพราะว่ามันอยู่ที่เทอม
ลูกค้ารับผิดชอบ
กับการซื้อขายไง
ครับ
งั้นขอขอบคุณคุณไตรสิทธิ์นะคะที่ให้ข้อมูลการนำเข้าและส่งออกแก่พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ